อ๋อตอนอยู่บนเวที รู้สึกตื่นเต้น ไอ้ไอ้ตอนตกอะไม่เสียวหรอกเสียวตอนตอนฝามันเปิดออกมันจะฟุบอย่างเงี้ยมันตกใจทุกคนก็ตกใจมากกว่าแต่ถ้าเปิดแล้วให้เรากระโดดไปมันไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยแต่ถ้าใครไม่ได้มายืนตรงนั้นอะจะไม่รู้หรอกว่าความตื่นเต้นความกดดันมันแค่ไหน เปล่าคนข้างๆมันเชียร์เราก็กล่าวเอาเราไว้ท้าทายไงเราก็อยากจะอยู่เล่นกับเพื่อนๆไปกองสนุกไปกอง แรงเชียร์มันเยอะไงกดดันมันก็เลยเลือกเราก็ไม่เท่าไหร่นะ คือเราไปเจอปัญหานี่แกล้งแกล้งแพ้น้องมั้งเล่นไปก็ไม่ได้อะไรเราก็แกล้งแพ้น้องมั้งอยากกลับบ้าน <laughs> เออออกตัวไงน้องมีความสนิทสนมกันมากเคยเล่นหนังเคยออกรายการดังมากคือก็อยากให้น้องเขา ได้ล้างได้ไปชิกอีกประมาณห้าหกคนเนี่ยผ่านให้น้องก็ได้ล้างเพราะว่า รู้ว่าเขาเป็นยอดกตัญญูต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ นะแม่นี่ติดใจเลยนะแม่ไม่ปล่อยเลย เขาเป็นลูกกตัญญูคนหนึ่งเท่าที่เราเคยสัมผัสมานะ ก็อยากให้น้องเขาได้ล้านให้ให้ดังไปก็ฉ่อนสักครั้ง ก็ขอให้ซานิโชคดีแล้วกันพี่เอาใจช่วย